31 มกราคม 2567 น้องยูกิและยูกิแบรนด์วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่งานหลวงพ่อทันใจ วัดไทยสามัคคีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้น้องยูกิไปซ้อมเต้นเพื่อถ่าย MV ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเกาะเสม็ดเขตฮักในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ครั้งก่อนเราท่านก็ได้ชมผลงานชมฝีมือกันไปแล้ว ระหว่างน้องยูกิกับพี่ลำไย ท่าเต้นและสไตล์การเต้นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาแฟนคลับแฟนผับแฟนบาร์มาถึงผลงานเพลงนี้เกาะเสม็ดเขตฮักคงสร้างความฮือฮาได้ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะขอรับ เรื่องของท่าเต้นที่อยู่ในกระแสข่าวมาโดยตลอดที่ลำไยน้องยูกิก็ยังอยู่ในพื้นที่ข่าวมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปกราบหลวงพ่อทันใจ หรือพระเจ้าทันใจ ซึ่งน้องยูกิจะได้ไปทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ พระเจ้าทันใจเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าพระเจ้าทันใจนั้นเพราะพิธีการสร้างไม่เหมือนพระพุทธรูปโดยทั่วไป คือการทำการปั้นองค์พระมีกำหนดที่สลับซับซ้อนมากมาย ตามพิธีการแบบล้านนา มีพระอริยสงฆ์ได้ผูกไว้เช่น กำหนดเวลาในการปั้นต้องแล้วเสร็จในวันเดียวก่อนพระอาทิตย์ตกดินตลอดพิธีปั้นต้องทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตลอดจนเสร็จ เสร็จแล้วต้องทำพิธีเบิกเนตรทั้งคืนตามพิธีล้านนา วัสดุอุปกรณ์ในการจัดสร้าง พร้อมมวลสารอันเป็นมงคล ที่แปลกก็คือพระเจ้าทันใจมีหัวใจ และอวัยวะภายใน ที่ทำด้วยเงินแท้อยู่ข้างใน พร้อมทั้งกระดูกที่ทำจากไม้มงคลของล้านนาและมีอุปเทศมากมายในการสร้าง ไม่สามารถนำมากล่าวได้ในที่นี้นั้นแล้วพระเจ้าทันใจหรือหลวงพ่อทันใจ จึงเป็นที่เคารพกราบไหว้สำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป เมื่อมีโอกาสแล้วก็มักจะมากราบขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตามครรลองอันเป็นสัมมาทิฏฐิกันเสมอเชื่อว่าสำเร็จโดยทันใจสำหรับพระเจ้าทันใจรัตนมุงเมืองของวัดไทยสามัคคีนี้ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในอุโบสถของวัดไทยสามัคคีเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปซึ่งเดินทางมากราบเพื่อเป็นพุทธานุสติระลึกถึงคุณขององค์สมมาสัมเด็จสัมพุทธเจ้าคือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณนั่นเองสำหรับท่านใดที่มีโอกาสได้มาเที่ยวก็อย่าลืมแวะกราบไหว้ขอพรกันนะครับ ตามที่ได้พูดไว้เมื่อวานนี้นะครับว่าจะพาไปเที่ยวเขื่อนภูมิพลมาไปกันเลยครับ เขื่อนภูมิพล เดิมชื่อเขื่อนยันฮี เป็นเขื่อนอเนกประสงค์ในประเทศไทย ลักษณะเป็นเขื่อนคอนกรีตรูปโค้ง ตั้งอยู่บนแม่น้ำปิง อำเภอสามเงาจังหวัดตาก เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2500 เปิดทำการได้วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 งบประมาณในการสร้าง 2,250 ล้านบาท ความสูง 154 เมตร ความยาว 486 เมตร ความกว้างที่ฐานนะครับ 56 เมตร กั้นแม่น้ำปิง ความจุ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตร มาพูดถึงแนวคิดในการสร้างเขื่อน แนวคิดในการสร้างเขื่อนนี้หม่อมหลวงชูชาติกำภู อธิบดีกรมชลประทาน เดินทางไปดูงานชลประทานที่สหรัฐ และมีความเป็นไปได้ที่จะสร้างเขื่อนขนาดใหญ่บนแม่น้ำปิง หม่อมหลวงชูชาติเสนอความเป็นไปได้ต่อรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อปีพ.ศ. 2492 คณะรัฐมนตรีอนุมัติ เริ่มการสำรวจโครงการจนได้ข้อสรุปว่าที่เหมาะสมคือบริเวณตำบลยันฮีจังหวัดตาก เมื่อหน่วยงานของสหรัฐรับรองว่าสภาพพื้นที่ดังกล่าวสามารถสร้างเขื่อนได้ รัฐบาลเริ่มทุ่มงบประมาณตัดถนนจากถนนพหลโยธินเข้ามาถึงบริเวณที่จะก่อสร้าง และเริ่มกระบวนการเจรจากู้เงินจากธนาคารโลกทันที คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติการก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2496 เริ่มใช้ชื่อว่าเขื่อนยันฮี อันเวนคืนเริ่มขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2499 ก่อสร้างเริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2500 โดยว่าจ้างบริษัทผู้รับเหมาจากสหรัฐและมีบริษัทอื่นๆอีก 14 ประเทศร่วมเป็นที่ปรึกษา ต่อมารัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ได้เชิญพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นชื่อเขื่อนว่าเขื่อนภูมิพล เมื่อเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2501 วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2504 การก่อสร้างแล้วเสร็จและทำรัฐพิธีเปิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2507 ถ้ามาถึงตัวเมืองตากนะครับ ก็ไปยังเขื่อนภูมิพลอีกระยะทาง 61 กิโลเมตร ท่านมาที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรี ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาหยุดทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน เริ่มต้นวันใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ง่ายๆแค่เพียงให้อภัยกับตัวเองกับทุกเรื่องราวที่ผ่านมาความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกคนมากน้อยต่างกันแต่ที่สำคัญก็คือให้อภัยวันที่เราล้ม กำลังใจมากเท่าไหร่ก็ไม่พอหากเราไม่รู้จักที่จะลุกขึ้นมาก่อนเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ชีวิตเราอาจจะเจออุปสรรคบ้างก็แค่เปลี่ยนเส้นทางใหม่ แต่ถ้ายังไม่ยอมแพ้ก็ไม่มีอุปสรรคไหนๆที่จะใหญ่ไปกว่าใจของเรานอนละครับเมื่อ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใช้เวลาวันนี้ให้มีค่ามากที่สุดนะครับด้วยการคิดสร้างสรรค์ในสิ่งดีๆใช้ชีวิตให้มีความหมายต่อตัวเองและผู้อื่นต่อสังคมและมีความสุขให้ได้ในทุกๆวันขอให้วันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะขอรับ กำลังใจมีไว้แบ่งปันช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไปวันนี้จากลาแล้วนะโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ